ขอเชิญท่านทั้งหลาย สดับตรับฟังธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องการทำบุญละลายบาป บัดนี้จะได้พรรณนาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมศรัทธาความเชื่อของท่านทั้งหลายจนกว่าจะจุติลงด้วยเวลา ในสังคมปัจจุบันนี้ มีปัญหาที่คนทั่วไปสนใจมากอยู่ข้อหนึ่ง คือการทำบุญสร้างบาป หรือทำบุญละลายบาปจะได้หรือไม่ ความจริงการทำบุญละลายบาปนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ คือความดีละลายความชั่วให้เจือจาง เช่นความชั่วเกิดขึ้นในใจ เมื่อความดีเกิดขึ้นความชั่วย่อมถอยไป ถ้ากรรมดีเกิดขึ้นบ่อยๆ ไม่ให้โอกาสแก่ความชั่ว ความชั่วก็เกิดขึ้นไม่ได้ เรียกว่าเอาความดีมาใส่ความชั่ว หรือละลายความชั่ว ดังคำที่ว่าบุคภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนทำกรรมนั้นเพียงเล็กน้อย บาปกรรมนั้นนำเขาไปสู่นรก บางคนทำบาปเพียงเล็กน้อยเช่นนั้นเหมือนกัน แต่บาปนั้นให้ผลเพียงในชาติปัจจุบันนี้เท่านั้น ไม่ปรากฏผลอีกต่อไป บุคคลเช่นไรทำบาปเพียงเล็กน้อยแล้วไปนรก คือบุคคลผู้มิได้อบรมกาย มิได้อบรมศีล มิได้อบรมจิต มิได้อบรมปัญญา มีคุณธรรมน้อย ใจต่ำ บุคคลเช่นนี้แหละทำบาปเพียงเล็กน้อยแล้วไปนรก บุคคลประเภทไหนทำบาปเพียงเล็กน้อย แต่บาปนั้นให้ผลอันเผ็ดร้อนเพียงในชาติปัจจุบันแล้วไม่ให้ผลอีกต่อไป คือบุคคลผู้ได้อบรมกาย อบรมศีล อบรมจิต อบรมปัญญา มีคุณธรรมมาก มีใจสูง อยู่ด้วยคุณธรรม มีเมตตาเป็นต้น อันหาประมาณมิได้ เปรียบเหมือนบุคคลใส่ก้อนเกลือลงในแก้วน้ำเล็กๆ น้ำนั้นย่อมเค็ม เพราะน้ำน้อย แต่ถ้าใส่ก้อนเกลือนั้นลงไปในแม่น้ำคงคา น้ำในแม่น้ำคงคาจะไม่เค็มเพราะก้อนเกลือ นั้น เพราะน้ำมีมากฉันใด ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนทำบาปเล็กน้อย บาปนั้นนำเขาไปสู่นรก เพราะเขามีคุณน้อย บุคคลบางคนทำบาปเล็กน้อย บาปนั้นให้ผลเพียงในปัจจุบัน ไม่ให้ผลในชาติต่อๆ ไป เพราะเขามีคุณธรรมมาก ฉะนั้น คนที่มีคุณธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเพียงเล็กน้อย เหมือนน้ำในถ้วยเล็กๆ เมื่อทำบาป บาปย่อมให้ผลมาก ส่วนคนที่มีคุณธรรมมาก เหมือนในน้ำหรือในแม่น้ำ เมื่อทำบาป บาปให้ผลเพียงเล็กน้อย หรืออาจจะไม่ให้ผลเลยก็ได้ คุณธรรมหรือความดีจึงมีอานุภาพทำลายบาป ล้างบาปในตัว ผู้มีกายสะอาด วาจาสะอาด ใจสะอาด ไม่มีอาสวะ คือกิเลสที่หมักหมม นักปราชญ์เรียกผู้สะอาดสมบูรณ์ด้วยความสะอาดเช่นนั้นว่า เป็นผู้ล้างบาปได้ ด้วยประการฉะนี้ที่กล่าวมาแล้วนี้ แสดงว่าการทำความดีละลายความชั่วในใจ และการทำความดีละลายผลแห่งความชั่วที่ทำลงไปแล้ว ย่อมเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และจัดว่าเป็นการเปิดโอกาสให้คนผู้เคยผิดพลาดได้กลับตัวกลับใจ สมดังคำที่ว่า บาปกรรมที่บุคคลทำแล้ว ย่อมละเสียได้ด้วยกุศลกรรม บุคคลเช่นนั้นย่อมยังโลกให้นี้ให้สว่าง เหมือนดวงจันทร์ที่พ้นจากเมฆหมอก ฉะนั้น แสดงว่าบุคคลสามารถละลายบาปหรือสร้างบาปกรรมด้วยกุศลกรรมดี รวมความว่าตามหลักนั้น บาปย่อมล้างได้ด้วยบุญ กรรมชั่วล้างด้วย หรือละลายได้ด้วยกรรมดี แต่ต้องใช้เวลานาน กุศลที่แรงๆ เช่น อรหัตตมรรค อรหัตตผล สามารถลบล้างความชั่วในใจได้หมด และมีอานุภาพห้ามผลแห่งกรรมชั่วเก่าๆ ที่เคยทำมาแล้วให้หมดสิ้นไป จะให้ผลอยู่บ้างเฉพาะเวลาที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น เพราะท่านนิพพานแล้ว ผลกรรมต่างๆ ก็เป็นอโหสิกรรมไปหมดสิ้น เกี่ยวกับปัญหากรรมข้อนี้ ขอนำนิทานมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่า เรื่องของพระองคุลิมาลมาเล่าสาธก ดังนี้ มีภิกษุรูปหนึ่งนามว่าองคุลิมาล ก่อนที่จะได้มาบวชในพระพุทธศาสนา ท่านได้หลงผิดทำความชั่วอย่างร้ายแรง ก็คือการฆ่ามนุษย์ แล้วตัดเอานิ้วเพื่อนำไปเป็นส่วนประกอบในการประสิทธิ์ประสาทวิชาอันมีชื่อว่าวิษณุมนต์ มนุษย์ที่ท่านฆ่านับจำนวนนิ้วมือที่ท่านร้อยเป็นพวงมาลัยคล้องคอ มีจำนวน 999 คน ขาดอีกนิ้วเดียวก็จะครบพัน ตามจำนวนที่ท่านอาจารย์กำหนดไว้ แต่ด้วยอำนาจแห่งบุญบารมีที่ท่านสั่งสมมาแต่ครั้งอดีตชาติ ก็ช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูท่านไว้ จึงมิได้ถลำลึกจนถึงขั้นทำมาตุฆาต ก็คือการฆ่ามารดา และด้วยอำนาจแห่งกุศลกรรมที่ท่านสั่งสมไว้ในอดีตนั่นเอง บันดาลให้ท่านไปปรากฏในข่ายของพระญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้พระพุทธองค์กำหนดทราบได้ว่า อุปนิสัยแห่งมรรคผลนิพพานของท่านมีอยู่ แต่หากพระองค์ไม่เสด็จไปโปรดแล้วไซร้ องคุลิมาลนี้คงจะทำการมาตุฆาตเป็นแน่แท้ ทำให้เสื่อมจากมรรคผลนิพพานที่จะพึงบรรลุได้ในปัจจุบันชาตินี้ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบดังนี้แล้วก็เสด็จไปโปรดนำท่านเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ท่านพระองคุลิมาลเมื่อบวชแล้วก็ตั้งใจประพฤติธรรมจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ เมื่อท่านนิพพาน ภิกษุก็พากันมาทูลถามถึงคติภพของท่าน พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าพระองคุลิมาลนิพพานแล้ว ความจริงบุญหรือบาปที่ท่านทำนั้น เมื่อยังไม่ให้ผลมันก็ติดตามผู้ทำอยู่เหมือนเงาตามตัว บางทีเมื่อกรรมจะให้ผลกรรมนั้นมาปรากฏในความฝันก่อนก็มี ท่านเรียกว่ากรรมนิมิต คนที่จะตายด้วยอุปัทวเหตุมักฝันอะไรบางอย่างที่ทำให้เจ้าตัวไม่สบายใจ หรือมีความสังหรณ์ใจแปลกๆ อย่างนั้น แสดงถึงอิทธิผลแห่งกรรมซึ่งเตือนบุคคลผู้นั้นล่วงหน้าก่อน ผู้มีจิตบริสุทธิ์บางคนสามารถรู้วันเวลาตายของตนล่วงหน้า เป็นเวลาหลายๆ วันหลายๆ เดือน พระพุทธเจ้าเองก็ทรงกำหนดวันปรินิพพานของพระองค์ล่วงหน้าตั้ง 3 เดือน เรื่องกรรมกับผู้ทำกรรมก็เหมือนกัน กรรมจะให้ผลก็เมื่อถึงคราวถึงสมัย เมื่อมันสุกงอมเต็มที่เท่านั้น กรรมดีหรือกรรมชั่วมิได้ให้ผลครั้งคราวแล้วพ้นไป แต่จะให้ผลเสมอๆจนกว่าจะหมดแรงของมัน เหมือนมะม่วงให้ผลทุกๆปี จนกว่ามันจะแก่ล้มตายไปในที่สุด กรรมเมื่อให้ผลจนสมควรแก่เหตุแล้วก็เลิกให้ผลหรือทำกรรมนั้นสำเร็จเป็นพระอรหันต์สิ้นภพสิ้นชาติแล้ว กรรมนั้นตามให้ผลไม่ได้อีก ท่านกล่าวสรุปการหยุดให้ผลของกรรมไว้3ประการ คือ ประการที่1หมดแรง คือให้ผลจนสมควรแก่เหตุแล้ว เหมือนคนได้รับโทษจำคุก2ปี เมื่อถึงกำหนดแล้วย่อมพ้นโทษ ประการที่2เมื่อมีกรรมอื่นเข้ามาแทรกเป็นครั้งคราว คือกรรมดีจะหยุดให้ผลชั่วคราว เมื่อบุคคลทำกรรมชั่วแรงๆเพื่อเปิดโอกาสให้กรรมชั่วอันมีกำลังเขี้ยวกรากนั้นให้ผลก่อน ถ้าขณะที่กรรมชั่วกำลังให้ผลอยู่ มันจะหยุดให้ผลชั่วคราว เมื่อบุคคลผู้ทำกรรมดีแรงๆเพื่อเปิดโอกาสให้ผลกรรมดีให้ก่อน อย่างนี้หมายเฉพาะที่จำเป็นและเร่งด่วนเท่านั้น โดยปกติเมื่อกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งให้ผลอยู่ กรรมอื่นๆก็จะรอคอย เปรียบเหมือนเมื่อพระราชามีพระราชกิจบางอย่างอยู่ หากมีพระราชกิจอย่างใดอย่างหนึ่ง อันไม่รีบด่วนนัก ราชบุรุษหรืออำมาตย์มนตรี ย่อมพักราชกิจนั้นไว้ก่อน จะนำความกราบถวายบังคมทูล ต่อเมื่อราชกิจที่ทรงทำอยู่เสร็จไปแล้ว แต่ถ้าหากเป็นราชกิจเร่งด่วน เป็นเรื่องสำคัญที่สุดก็สามารถกราบบังคมทูลได้ทันที ประการที่3บุคคลเมื่อทำกรรมได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ตัดวัฏฏะ คือการเวียนว่ายตายเกิดเสียได้ มีชีวิตอยู่เป็นชาติสุดท้าย ไม่เกิดอีกในภพใดๆ กรรมย่อมหมดโอกาสให้ผลอีกต่อไป วิญญาณของท่านผู้นั้นบริสุทธิ์หมดเชื้อ เหมือนเมล็ดพืชที่สิ้นยางเหนียวแล้ว ปลูกไม่ขึ้นอีกต่อไป กรรมจะมีโอกาสให้ผลบ้าง ก็เฉพาะเวลาที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น เช่นกรรมของพระองคุลิมาลเป็นต้น เมื่อท่านนิพพานแล้ว กรรมต่างๆทั้งดีและชั่ว ไม่ว่ารุนแรงเพียงใดก็หมดโอกาสให้ผล เปรียบเหมือนบุคคลวิ่งหนีสุนัขสามารถว่ายน้ำข้ามไปฝั่งโน้นได้ แล้วเหลือวิสัยของสุนัขที่จะไล่ตามไปได้ เมื่อบุคคลนั้นไม่กลับมาสู่ฝั่งนี้อีก สุนัขซึ่งเฝ้าอยู่ก็จะตายไปเอง ลำดับต่อจากนี้ ขอวกกลับเข้ามาหาวิธีการล้างบาปในสังคมปัจจุบันนี้เล็กน้อย ชาวพุทธในสังคมปัจจุบันนี้ เมื่อมีทุกข์คือประสบกับปัญหาชีวิต เช่น เป็นโรคปวดหัวมาตั้งแต่เกิด หรือประสบกับความล้มเหลวในชีวิต ส่วนมากก็พากันจำนนต่อปัญหา แล้วโยนความผิดไปให้กรรมเก่า คือโทษกรรมเก่า หรือไม่ก็ว่าในร่างกายของตนอาจมีเทพมาแทรกอยู่ ทำให้มีเคราะห์ร้ายอยู่เนืองๆ เรื่องเหล่านี้เมื่อว่าตามหลักพุทธศาสนาแล้ว เราไม่เชื่อว่าจะมีเทพองค์ใดมาแทรกในตัวเรา แล้วดลบันดาลให้วิถีชีวิตเราของเราตกต่ำ เทพท่านจะมาอยู่ในตัวของเราทำไม ปกติว่าใครก็ตามถ้าทำบุญแล้วก็หวังไปเกิดในที่ดีๆ เช่น คนที่ทำบุญไปเกิดเป็นเทวดา เขามีสถานที่สงบสุขของเขาบนสวรรค์ แล้วใครบ้างที่จะมาสิงสู่ในร่างกายมนุษย์ นอกจากพวกอสุรกายชั้นต่ำ เพราะร่างกายมนุษย์มันเหม็น เพราะฉะนั้น เรื่องเทพมาสิงในร่างกายนี้ไม่ใช่หรอก การที่เราเจ็บปวดอย่าได้คิดว่ามีเทพมาแทรกเรา เป็นกรรมของเราเอง ขอให้ทราบว่ามนุษย์นี้มีกรรมอยู่สองชนิดคือ ชนิดที่หนึ่ง กรรมในอดีต ชนิดที่สอง กรรมในปัจจุบัน กรรมนั้นมีสองอย่างคือกรรมดีและกรรมชั่ว กรรมดีนั้นเราไม่ต้องแก้มัน เพราะมันดีอยู่แล้ว ในที่นี้จะพูดถึงกรรมชั่วเท่านั้น เพราะมันให้ผลเป็นความทุกข์ ความเดือดร้อน วิธีแก้กรรมเก่าในทางพุทธศาสนา ก็ให้ใช้หลักดังต่อไปนี้ หลักที่หนึ่ง ทำดีเข้าไป เพราะขึ้นชื่อว่าความชั่วแล้วมันเหมือนยาพิษ อันยาพิษนั้นมันร้ายแรงอยู่ เรากินเข้าไปตายเลย แต่ถ้าเขาหรือยาพิษนั้น เราใส่น้ำเข้าไปเป็นตุ่มๆ ยาพิษนั้นก็ไม่ร้ายแรง อาจเป็นยาธรรมดาไปเลย กรรมชั่วที่ติดตามเรามาก็เหมือนกัน เราทำความดีไว้มากๆ ในที่สุดพลังมันก็อ่อนลงไป ก็ทำอะไรเราไม่ได้ เพราะว่ากำลังมันอ่อนแอ เพราะฉะนั้นในการดำรงชีวิตประจำวัน ให้เราไหว้พระสวดมนต์รักษาศีลและเจริญจิตภาวนา ใส่บุญลงไปเรื่อยๆ ในที่สุดบาปมันก็จาง ความชั่วอันเป็นเหตุแห่งเคราะห์ร้ายมันจางโดยเราใส่ความดีเข้าไป อย่างนี้เป็นการแก้ข้อที่หนึ่ง ชนิดที่สองก็คือการอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยความรัก ความเมตตา กรุณาและการให้อภัย มีความตั้งใจที่จะอดโทษ ขอโทษต่อเจ้ากรรมนายเวรอยู่เสมอ อย่างนี้เป็นวิธีการแก้ข้อที่สอง ชนิดที่สาม พยายามแยกกายกับจิตออกจากกัน ให้ถือว่าปวดก็ปวดแต่กาย อย่าให้ใจเราปวด ให้ทำตามบทสวดที่ว่า เมื่อเรามีกายอาดูรกระวนกระวายอยู่ด้วยทุกขเวทนา จิตของเราจะไม่อาดูรกระวนกระวายไปตามกาย แยกกายกับจิตให้ออก ให้ถือว่าปวดก็ปวดแต่กาย อย่าให้ใจเราปวด นี่บางทีทั้งกายทั้งใจปวดไปหมดเลย อย่างนี้เราก็แย่สิ ให้มันปวดแต่กาย อย่าให้ใจมันปวด แยกให้ออก อย่างนี้ประการที่สาม ชนิดที่สี่ก็คือการใช้วิปัสสนาเข้าไปช่วยพิจารณาให้เห็นว่ากายและใจไม่ใช่ของเรา ขันธ์ห้ามันเกิดขึ้น ขันธ์ห้านี้มันดับไปต่างหาก ตัวเราที่ไหนมั่ง มีธาตุสี่มารวมกัน แล้วมันก็จะแยกไป แล้วปล่อยวางไม่ยึดถือ สรุปแล้วการแก้กรรมนั้นให้แก้ด้วยวิธีสี่วิธีนี้ ส่วนการแก้ไขกรรมในปัจจุบันนั้น คือให้แก้ไขข้อบกพร่องผิดพลาดของตน พิจารณาตรวจสอบการกระทำของตนด้วยใจเป็นธรรม การที่เราต้องเจ็บปวดเป็นประจำ หรือต้องประสบกับความล้มเหลวต่างๆ ในชีวิต เราอย่าได้คิดว่าเป็นเรื่องของกรรมเก่าอย่างเดียว ต้องคิดว่าในปัจจุบันนี้เรารักษาสุขภาพดีไหม การดำเนินชีวิตของเราถูกทางหรือยัง บางคนไปโทษโน่นโทษนี่โทษนั่น แต่ไม่ได้ดูปัจจุบันนี้ด้วยว่ากรรมในปัจจุบันนี้เราสร้างอะไรขึ้น เราเป็นอยู่อย่างไร อย่างนี้เราต้องแก้ไขปัจจุบันด้วย ผู้ต้องการแก้กรรมในปัจจุบันพึงใช้วิธีนี้เถิด เมื่อเรากล่าวโดยสรุปเนื้อความตั้งแต่ต้นที่อธิบายมา ก็พอได้เป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติ เมื่อต้องประสบกับความเสื่อมต่างๆ กล่าวคือเมื่อประสบกับโชคร้ายต่างๆ ที่เรียกว่าเคราะห์ ก็ให้รีบแก้ไขเสียด้วยการสร้างความดี เป็นการละลายความโหดร้ายนั้นให้เจือจาง เมื่อปริมาณแห่งความดีมีมาก ความชั่วหรือโชคร้าย แม้ยังคงมีอยู่ ก็ย่อมตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่ามีก็เหมือนไม่มี ซึ่งพระท่านเรียกว่า ความโชคร้ายที่เป็นผลมาจากกรรมเก่า ย่อมมีผลสืบเนื่องต่อปัจจุบัน แต่มันก็เป็นเพียงเรื่องของเหตุปัจจัยเท่านั้น ไม่ใช่อำนาจนอกเหนือธรรมชาติอะไรที่จะเข้าไปยึดถือหมายมั่นฝากโชคชะตาไว้กับสิ่งนั้น ดังนี้ จึงควรเข้าไป หรือเข้าใจเรื่องกรรมเก่าเพียงเท่านี้ มันก็เป็นตามกระบวนการของมัน ผู้ฉลาดย่อมถือเอาประโยชน์จากกรรมเก่าในแง่เป็นบทเรียน เป็นความหนักแน่นในเหตุผล เป็นความเข้าใจตนเองและสถานการณ์ เป็นความรู้พื้นฐานปัจจุบันของตนเพื่อประกอบการวางแผนทำกรรมปัจจุบัน และหาทางแก้ไขปรับปรุงต่อไป ดังที่ได้อธิบายมาก็สมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้